สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ผาหมากดูกนะครับ กำลังรอพระอาทิตย์ตกขอบฟ้านะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากเลย เจอแล้วครับ มีคนจับพระอาทิตย์อยู่ครับ จับเลยครับ จะลงแล้ว จะลงแล้วอีกนิดเดียว ตอนนี้สวย ให้ไปนั่งดิ เขาถ่ายให้เอามือ ฮะ ผมอุ้มไปนั่งกันนี่กับลูกว่ะ โอเคครับ กำลังจะลงแล้วครับ